ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ อย่าตกใจหน้าสดนะ หน้าสด หน้าสดเร็วไหม
หัวข้างในโล่งๆ
ตั้งแต่แม่มานะ จะบอกให้ ตอนแรกน้ำหนัก 42 นะ ตอนนี้ 45 น้ำหนักขึ้น 3 โล
กับคุณ
เอ้ย 45 ใช่ น้ำหนักขึ้น 3 โลอะเพื่อนๆ ดูดิ ขา
ตี
กลมกลม
ตีลัง
ดูดิ ดูดิ ตอนนี้นะ ตอนนี้พอฟังมา
ไหน
โรงแรมที่นี่เป็นโรงแรมที่เกาะล้านนะคะ ตอนนี้อยู่ เอ้ยโป๊ะ <laughs> ตอนนี้ ได้แฟนถ่ายรูปกับหลานหลานเห็นไหม ตอนนี้อยู่โรงแรมชื่อโรงแรมชื่ออะไรนะคะที่รัก ตอนนี้โรงแรมชื่ออะไรนะ
มั่นคงสุขครับ
โรงแรมบ้านคุณสุขนะคะ อยู่ในเกาะล้านนะคะ ตอนนี้ มันจะ <coughs> ไม่ติดทะเลนะ ไม่มีที่เกาะล้านนี่ไม่ค่อยมีที่ติดทะเล ถ้าติดทะเลโรงแรมไม่สวย จะบอกให้ อย่าไปฟ้องเขา อย่าไปฟ้องเขา ตอนนี้ก็ไปซื้ออาหารทะเลเมื่อกี้ไปเล่นน้ำทั้งวันไปแช่น้ำ4 ชั่วโมง ไปแช่ตั้งแต่ บ่าย 2 โมง ไปแช่ตั้งแต่บ่าย 2 โมง ไปแช่ตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง6 โมงเย็นอะคิดดูว่ากันกี่ชั่วโมง ไปแช่มาดูดิ ผิวคล้ำหมดแล้วอะเพื่อน คล้ำไหมอะ คล้ำไหมอะ ตอนนี้ก็รอชิงชิงน้องสาวอยู่ห้องนี้ อันนี้คือโรงแรมนี่นะ นี่แม่ โรงแรมมันไม่ใช่บ้านเรานะ อันนี้คือที่โรงแรมเขาจะคล้ายๆแต่งเหมือนแบบบ้านเหมือนเป็นบ้านเราไปเลยอะไรเงี้ย เราสามารถมานั่งรีวิวโซฟาเล่นๆ แต่ข้างนอกไม่มีทีวีให้ชม ถ้ามีก็มีห้องใครห้องมันเลย ทั้งหมดนะ ที่นี่จะมี1ห้องนะ นี่ อันนี้ห้องแรกนะ1ห้อง 1เนี่ย เห็นเปล่า 1 2 3 4 อันนี้คือห้องนอนเรานะ 4 แล้วก็มี5 5ข้างในข้างนอกเขาจะแต่งเป็นสีชมพูเห็นไหมเร็วเขาถ่ายให้ดูนะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่คือห้องชมวิวข้างนอก อันนี้เคยปีที่แล้วอ่ะจำได้ไหมเพื่อนๆที่ฟังเคยถ่ายให้ดูแล้วโรงแรมนี้ คุณสุขเพราะว่าในเกาะนี้เราไปพักมาเกือบทุกที่แล้วอ่ะโรงแรมอ่ะในเกาะนี้เพราะว่าแฟนกับเราชอบมาในเกาะล้านเพราะว่า ทรายทะเลอ่ะทรายหาดมันจะสวยทรายของเขามันจะแบบมันจะนุ่มๆนุ่มเหมือนแป้งอ่ะมันแบบนุ่มๆหน่อยอ่ะแต่ว่าทะเลที่หัวหินอ่ะทรายมันไม่สวยนะคะ อันนี้คือเขาจะตั้งชื่อห้อง อันนี้คือฟ้าใสนะคะ อันนี้คือ โบชมพูชมพู่นะคะ
ชมพู
โบชมพูเหรอโบชมพูนะคะ ส่วนอันนี้ก็เขาจะตั้งว่า เซียวเซียวเขียวหรือเขียวจีที่รักเขียวจีปะ
เดี๋ยวข้าจี้
เขียวจีอ่ะ
เดี๋ยวข้าจี้
อันนี้ปลาอะไรนี่ปลาแซลมอนไม่ใช่ ปลาอะไรไม่รู้อะนี่ปลาอะไรเนี่ย เขาเขียนยังไงไม่รู้อะ
ฮะ ปลาวาฬ
อ๋ออันนี้ปลาวาฬนะคะ อันนี้ก็คือปลาดาวนะคะ เขาจะแต่งเป็นห้อง ทั้งหมดในอันนี้คือชั้นที่สองนะชั้นล่างจะมีอีกห้องนึงนะอันนี้ชั้น ที่เนี่ยถ้ามันจะมีสองชั้นอันที่นี้โรงแรมที่นี่ขุนสุขนะเวลาเพื่อนๆ มาอันนี้คือเราจะอธิบายว่า อันนี้คือพพานจะอธิบายว่าห้องขุนสุขเนี่ย จะมีอาหารเช้าข้าวต้มตอนเช้านะข้าวต้มนี่ตั้งแต่6 โมงเช้าถึงกี่โมงอาทิตย์ละ แฟนก็เอาแต่ถ่ายรูปนะคะ
8 โมงถึง 9 โมงค่ะ
8 โมงอ๋อ8 โมง8 โมงถึง9 โมงนะคะแค่ชั่วโมงเดียวให้เวลาทานข้าวนะคะนี่พม่าจะถ่ายรูนี่มันจะมีหน้าต่างแบบนี้นะสามารถชมวิวอย่างนี้อากาศเย็นๆมีลมพัดพิ้วๆเห็นไหมคะต้นไม้พิ้วๆแล้วก็ตอนเย็นเราสามารถ <coughs> สั่งไปซื้ออาหารทะเลสดๆมาย่างที่นี่ได้เขาจะมีถ่านมีอะไรให้แล้วก็มีเตาถ่านอะไรไว้ข้างเห็นไหมในต้นมะม่วงนะข้างล่างจะมีที่นั่งชมนั่งเล่นกันสามารถไปซื้ออาหารทะเลแต่ว่าไม่มีขายนะเขาไม่ขายแต่ว่าไปซื้อข้างนอกมาข้างนอก <coughs> แถวปากซอยเดินไปเอ้ยนั่งขับมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียวก็จะมีร้าน ตลาดขายปลาหมึกหอยสดอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีวิวนั่งเล่นเล่นกันเนี่ยมันจะมีข้างล่างก็สามารถ เลือกได้ว่าเราอยากพักแบบไหนมีบ้านพักแบบนี้ด้วยอันนี้คือห้องนึงอันนี้คือห้องนึงนะข้างล่างก็มีอีกสองห้องนะคะเป็นบ้านเป็นบ้านข้างล่างก็มีอีกแต่ว่าเราชอบแบบเป็นบ้านนี้มากกว่ามันก็เลยคล้ายๆแบบเหมือนบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเออชอบมากอ่ะ อืมชอบแต่ว่าพนักงานไม่ใช่คนไทยนะพนักงานต่างด้าว <laughs> เขาว่าเขาก็ดีนะเขาไปรับมาถึงที่เลยรู้ไหมเราสามารถโทรติดต่อได้แล้ว <coughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ มีเบอร์ติดต่อด้วยนะ รู้หรือเปล่า นี่นะคะ มีเบอร์ด้วยเห็นไหมคะติ้ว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  เขาจะติดไว้แล้วก็เที่ยวต้องเที่ยวมีที่ยิงปืนเล่นนะคะ ชม
สบู่ล้างอาบน้ำหมดแล้ว
สามารถชม เล่นปลาเล่นอะไรได้เขา จะติดสติกเกอร์ไว้ข้างหน้านี้เลยนะอันนี้คือชั้นที่สองนะคะถ้าลงไปก็อันนี้คืออาหารทะเลที่พังๆกับแฟนซื้อมานะเต็มกันเต็มโต๊ะเลยเพราะว่า
สบู่อาบน้ำของข้าวฟาง สระผม
เราไม่อยากย่างกินเพราะว่าเราร้อนไงมันร้อนเราก็เลย ให้ เราสามารถให้เขาย่างให้อาหารทะเลอาหารปูอาหารปลาอาหารอะไรก็ตามเขาย่างให้เลยเขาจะขายเป็นกิโลกิโลนะคะ อ่าฮะแล้วก็ถ้าลงไปก็นี่มีบันไดแบบนี้นะคะพังๆก็เคยถ่ายรูปให้ดูแล้วเนาะ
อันนี้ก็สระผมแล้วแต่ผมเปียกไงก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน
พังๆก็เคยถ่ายรูปให้ ขอโทษนะที่ถ่ายวิดีโอนานพังๆแค่อธิบายอยากอธิบายฟังว่า โรงแรมนี่มัน work สุดแล้วอะเพราะว่าเราฟังกับแฟนเคยก่อนร้านเนี่ยเคยเกื
ไปหลายที่
อบทุกที่แล้วไงก็เลยเรา
ห้าหกที่นะ
ที่เนี่ยเรามากี่ครั้งแล้ว4 ครั้งแล้วนะคะ โรงแรมเนี่ยคุณทรายคุณสุขนี่นะเรามา4 ครั้งแล้วเพราะว่ามันก็ work ห้องก็สะอาดดี เขาก็เจ้าของก็ไม่หยิ่งมากนะเขาก็พูดจากับเราดีๆมีพนักงานต่างด้าวนะแต่ว่าเป็นคนอะไรเราก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็ไปรับเราถึงที่ท่าเรือนะคะ นี่ก็คุณแม่นะนี่ <laughs> คุณแม่ กำลังจะเตรียมตัวอาบน้ำกันเสร็จนะไปเล่นทะเลมากันทั้งวันค่ะ ตอนนี้ก็ผิวคล้ำกันหมดนี่หลานสาวก็คล้ำแล้ว โอเคพังๆถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะแบตจะหมดแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนเช้านะคะแฟนจะพาไปเดินไปถ่ายรูปชายหาดแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่น่าจะอาบน้ำแล้วมั้งเพราะว่าวันนี้เที่ยวทั้งวันผิวคล้ำหมดแล้วว่าอาบไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายรูปสวยๆมาให้เพื่อนๆชมกันดีกว่าว่าชายหาดจะเป็นยังไงจะไปเกาะอะไรบ้างที่รัก บอกมาสิไปเกาะอะไรบ้าง พรุ่งนี้จะไปเที่ยวเกาะไม่ใช่
ก็อยู่เกาะอยู่แล้วนี่ หาดไหนบ้าง
ไปหาดอะไรบ้างคะ
หาดตายาย แล้วก็ไปหาดแก้วท้ายเกาะแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระครับ
ครับผม อันนั้นแหละค่ะ
เดิน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้เย็นตอนเย็นก็ไม่รู้ว่าจะไปชมมันแล้วเพราะเราแค่มาเที่ยวทะเลใช่ไหมเวลาเราไปทะเลดึกๆมันก็ไปชมอะไรไม่สามารถเห็นมองเห็นอะไรได้นะ ถ้าเราอยากเห็นก็ไปแต่เช้าหรือไม่ก็ตอนกลางวันนะครับโอเคงั้นบ๊ายบายก่อนนะคะ คุณสามีบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย โอยาซิมินาไซ โอยาซิมินาไซ Good night ราตรีสวัสดิ์
อ๋อฮะ
อัง มีกี่ภาษาเนี่ยภาษาจีนภาษา
พอแล้วยาวแล้ว
ญี่ปุ่นภาษาไทย แล้วก็อะไรอีกอะ
หมดแล้วพอแล้ว
กี่ภาษาเมื่อกี้พูดไปกี่ภาษา
ภารกิจ
ภาษาอังกฤษ
โอ้ไม่เป็นไรพอละค่ะ
บ๊ายบาย
เยอะอะสู
บ๊ายบาย
นี่จริง
แล้วสบ๊ายบายก่อน
ยาวนะหมอมาเยอะ